ที่ประชุม ผมมาเป็นผู้กำกับบ้านโป่งเนี่ย ใครอยากให้มีซ่องมั่งยกมือผมเอาตามนั้นไม่มีแสดงไม่มีต่อไปต้องหมดซ่อง หมดไม่มีซ่องใครอยากให้มีบ่อนมั่งยกมือ ไม่มีต้องไม่มีบ่อน ใครอยากให้ปราบหวยอย่างเด็ดขาดยกมือ เฮ้ยแล้วมันหมายความว่าไงหรือจะให้ก้อมแก้มใครจะให้ก้อมแก้มยกมือพึบมา ภายในครึ่งชั่วโมงผมเป็นขวัญใจคนบ้านโป่ง แต่ถ้าเห็นนี่จับนะ จะเล่นงานศพไม่เป็นไรแต่ต้องให้ตำรวจกลับก่อน เราก็จะไปเยี่ยมศพไปฟังสวดศพแล้วจะคุยกับกำนันมั่งผู้ใหญ่บ้านมั่งคุย มันก็จะด่ากำนันก็คุยทำอะไรนักหนามาไอ้พวกเล่นไฮโลมันลองอ่ะผมก็ถ่วงเวลาพอผมคุยจบปุ๊บไอ้ชัยพจน์คุยต่อมาเนี่ยตีหนึ่งตีสองก็กูกลับบ้านดีกว่า